อสบายกันเลยมือนีเลยไม่หยุดตมกมาเยี่มยมมาหย,ย,ยามเบิ้องจะเจ็บหัวเล็กน้อยเนาะแม่เจ็บ,จบหัวเล็กน้อยแต่ตอนนี้ยังเจ็บคอเจ็บคอ,บ,คอบ่อยกินข้าวน่ำนะบ่หลังมือนียังบัได้กินกินอะไรยาเม,มื่อนีฮะพอใหญ่บัได้อยู่บ่มื่อนีขึ้นไปใช้พอใหญ่นะไปอดมันทับจ้างบ่โอ้แม่เจ้าไปตากแดดลูกจะเจ็บหัวเนาะแม่

สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมูอเพื่อนเบิร์ดทุกคู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยเนะาะบว่าจะอยู่พังลาวพังไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะกันยินดีเข้าสู้ซองบ่าวกับไพ่บาล,ลาวคือเก่าเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมันนี่กับบาวกับไพ่ได้เดินทางมาหาทางน้องน้ำขิงเพิน่นคือเกา่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้ยินข่าววา่านอ้องเพิ่นบ่สบายเจ็บหัวดหรอว่าจังใดนเนี่ยเนาะบ่ได้ไปห้องเยียนเป็นสองทิศคือว่าดแลนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้กับทางบ่าวกับไพ่ก็ได้มาหาทางน้องน้ำขิง เราเดือดเราซาเพิ่นเป็นที่สำเร็จเชสิตเคียบหอยพี่น้องเลยเนาะก่อนอื่นการคิขึ้นไปหาทางน้องน้ำขิงเพิ่นสะกอนว่าแมนแท้สีวนะ่าจังไดนเนาะสีว่าเพิ่นเจียบหัวอะไรกับโบได้ไปโรงเรียนนี่พี่น้องเลยก่อนคิขึ้นไปหาทางน้องน้ำขิงกับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวกำไพได้ทำลิปใหม่ๆพี่น้องเขาเบิ่งนเลยพี่น้องเลยเนานะไปพี่น้องเยไปหาทางน้องน้ำขิงเพิ่นเลยพี่น้องเนาะสบายดีเด้อโดยสบายดีเป็นยังไงคือในยินข่าวว่าน้องน้ำขิงเพิ่นบ่สบายเพราะคือว่าโบได้ไปโรงเรคสองทิศเลยทิศ พอ่าทางเมื่อกี้นี่บาดของพายเดินทางมากก็เลยแวะเบิ่งโรงเรียนน้องน้ำขิงเพิ่นก็เลยทักทายอันถามอาจารย์เพิ่นว่าน้องน้ำขิงบ่ได้มาโรงเรียนเป็นอาทิตย์แล้วเพิ่นว่าโอ้โอยโดยโดยเนาะน้องน้ำขิงเพิ่นอยู่นอยู่บ่เนาะโอ้สิขึ้นไปถามเรื่องเล่าน้ำน้องน้ำขิงเพิ่นก่อนเด้อโดยโดยสบายดีอ่ะมาหอดมาเฮือน น้องพิงเพื่อนสบายดีตูคําโดยสบายดีมือนีก็ับมากับตูคัมสองคนพี่น้องเลยเนาะโดยมาหาน้องน้ำคิงสบายดีน้องน้ำคิงเป็นจะได้ล่ะคือว่าบ่สบายบ่คือว่าบ่ไปองเรียนเป็นทิศแล้วบ่เจ้าน่ะทิศหนึ่งหนึ่งเป็นได้ใดคือบ่ได้ไปเจ็บหัวโอ้เศร้าแล้วบ่มือนีฮ่หรือว่าใครในแล้วยังเจ็บอยู่บ่ตอนนี้ห่า เจ็บคอเป็นไขบ่บ่อระดีวันใดๆก็เป็นวัดตรตงคอเปล่าน้อเจ็บคอบ่ได้มาหาทั้งนอนกิ่งเพคนกับโดนเติบ<า>ได้บ่สองติดละไบรบอสองติดได้เน<ม>าะตั้งแต <c oughs> ่อายผ้าไปหาทางอ้ายหักอยู่หมุกดาหันตะกี้คนละอ้ายมาแในธรรมมาเลยบ่แม่หมุกจาหันมากับ่อดดามาเลยโดนเติบเนาะแม่ินข่าวว่าน้องกเป็นบ่สบายก็เลยมือหนีเลยไมาหยุดมาเยี่ยมมาหยามเบิ้ง กะเจ็บหัวได้กเล็กน้อยเนาะแมนเจ็บหัวได้กเล็กน้อยแต่ตอนนี้ยังเจ็บคอเจ็บคอบ่กินข้าวน้าล้วบว่หลังมื้อนี้ยังบ่ได้กินกินอะไรยามื้อนี้ฮะข้อญ่บ่ได้อยู่บ่มื้อนี่ขึ้นไปใช้ข้อใหญ่นะไปก่อนมันครับจ้างบ่โอ้มวเว้าไปตากแด,ดดตเกจะเจ็บหัวเนาะแมน จะว่าไปอันหาโรดินน้ำโมกเจ้าบอกจะต้องน่เดินเดี๋ยวเดินเพราะว่าแดดแห้งได้เดี๋ยวนี้แมนว่าตรงนี้มันเดี๋ยวอากาศมันเปลี่ยนเดี๋ยวห่อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกเนาะโปรดอยากให้แข่งแดดปันไดเด้อเพราะว่าเก็บคอนสกินขนมได้ยี่บ่สั่งเก็คอนกินได้เนาะสิบบพิชไข่บ่ล่ะ ไอ้อะก็องมาตอนึ่งสามห่อซีห่อเลยพี่น้องเลยแม่คุมาฝากเลยโอ้ยน้องน้องกินซีกินได้บ่เจ้าก็ได้อยูงบ่กินได้ยังบ่กินได้เน้อคืออันทางน้องน้องกิงนี่บ่ไปโรงเรียนเป็นอาทิตย์นี่ทางครูอาจารย์เพิ่นนี่เพิ่นสิบ่ให้บ่ว่าบ่ลับเพิ่นขอเพิ่นอยู่บ่ขอเพอยู่ตัวโอ้ข้อบอกเพิ่นแล้วว่าถ้าเศร้าจังลุง เรียบร้อยเลยนาอน้องน้ำคิงนี่เจ็บหัวมากนี่เป็นอาทิตย์จะบอเจ้านทิดหนึ่งพอดีเลยบอกคือว่าเพิ่งเติดไปเนาะอาทิตย์หนึ่งหากะไค่ในเมื่อนี่หากแตอนนี้ยังเจ็บคออยู่น้องน้าคิงบ่ได้ไปกวดบ่ละไม่ได้ไปกวดกินยาวเนาะยาวอะ ซุงฮ้อนแท้เจ้านั่นล่ะเฮือคือหลายแท้น้ําตาฮ้อนมาแต่ไสคือฮ้อนแท้เป็นเปะฮะโอ้มาแต่ไปนมููผู้เดียวมันบ่ม่วนกได้กอน้เนาะโดยเออเก็บหัวได้ะกอน้ําเพราะว่าออกไปตากแดดตากลมมันก็สิานเซาเนาะทุกโดยก็ต้องะกอน้ํากินน้ําได้ให้ถึงเวลาได้ยังกินมื้อนี้ฮะ กินลูกชิ้นไม่ได้กินข้าวโอ้กินลูกชิ้นกินแต่ลูกชิ้นไม่ได้กินข้าวนั่นแหละจึงเงินจ่อยฮะจ่อยตุ้ยตุ้ยบ่เนี่จ่อยลงโน้นเนาะหอมลงอยู่หอมลงอยู่หน่อยนึงกี่น้องไอ้หูวงน้่านแล้วหรือบ่แล้วแล้วเพื่อนเพื่นขุดแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะที่ว่าชาวกึมให้ขุดตอนนั้นเดีตอนมาเน่ยไอ้น้าบ่าวขุดเรียบร้อยแล้วเนาะขุดแล้วบ่แล้วแล้วขุดไปใช้ตู้คำนะ นอกแล้วกังจะเป็นเบิ่งโยูค่างละหัวปูแต่เขาโยงมงกี้เขาแม่เป็นดินของน้องนกขี่เองบ่ด้เลยแม่เป็นดินของน้องขี่เองเป็นเศษเศษเนาะแต่กูแหละเดี๋ยวไอ้เกือบมาหรือตุชิดอ่าพอตุชิดเกืนมาจังดำเนินกันเก็ดของหน้าำไปเจ้าเด้อเจอใช่ปะอันนี้อันนี้คือเรื่องจริงวะนี่เรื่องจริงโอ้ดีใจน้ำเดือดหลาเด้อที่มีพวกราคุยไงใจบุญเนาะที่ว่าอยากช่วยเหลือทั้งน้องน้ำขิงเพิ่นที่เศษของน้ำของนายให้เนี่ยทางบางไฟกันยินดีเลย อยากขอขอบคุญขอคุณนน้ำผู้ใหญ่หลายเนาะจงให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งอะไรพี่น้องไอ้พ่วเท็บจะได้พ่วมไข่จะมีคิดเงินไข่ได้เงินคิดทองไข่ได้ทองตลอดปีตลอดไปเด้อเนาะผู้ใหญ่ใจบุญก็ดีแต่ถ้าว่าผู้ใหญ่อยากสมทบซช่วยเนาะโดยกินดีพ่วงเป็นเส้าพระมูลให้เนาะทางตุ๊กตามาให้ทัพไก่ก็โดยดีตลอดเป็นทานบุญให้พี่น้องเลยผู้เล็กผู้น้อยซชคเดียวกันไปเนาะทุกคนตั้งทุสิทธิ์แหละชาวเครื่องเนาะมาเมื่อไรชาวเครื่องให้กุดจ้างกุดคุมหัวน้า เว้นมาจ้างหรอเพี่น้องเว้นจะมาบ่าวเพื่อนเพื่อพี่เวียดเนาะโดใช่เป็นคุดเดี่วคุดเดี่ยวแล้วคุดแล้วโดนเตือนเลยบ่ก่าเข่าคุดเข่าคุดุดอีกนาบ่าวบริคุดจับนาบ่าวบริคุดมีแต่เข่าคุดคุดเนาะถือว่าใช้งานคุณเท่าได้แบบนี้คุณขาไม่มีอยจะได้อยากได้เนาะได้พี่น้องเลยแต่ว่าเราคุดเรียบร้อยแล้วโอเคเนาะเข่าเนาะ คนคุดจังมือละแล้วจังมือบอหูจะบรอยู่บอเดี๋ยวหูว่าจังมือพี่น้องเลยเนาะคนคุดแตคือสิหลายมืออยู่เนาะคนเฒ่าเนาะแมม่นาเจอออาทิตย์คุณนจะเผาเก่งเนาะเผาเจ้าเนาะไปคุดมันต่ออีกวันนี้เราก็ไปคุดมัน คนมาแล้วก็มาจมปลดล้างเ,เอาจมเจ็บเอวเจ็บหลังบาดดี <laughs> <laughs> เพิ่นไปคนมนันรับจ้างเพิ่นจ้างเป็นบ้าน <c oughs> ได้มือหนึง่งลายไปได้ละคนใหญ่เจาะได้เงินนะ <c oughs> บ<า>ุกู <c oughs> จเจ้าขายเจ้าขายโอ้ไปคนชอบก็เจ้าขายเจ้าขายไปคนชอยพี่น้ <c oughs> องบ่บดีกว่าไปคนรับจ้างัค <c oughs> ว่าขากมือ,อยุกคนซอยตะบักกี้โอ้ไปคนซอยลูกหลานเนาะ ลูกหลานมันมันเพิ่นมันยังบ่แล้วคขนว่าคนได้ขายแล้วแหละลูกหลานจริงสิ่แม่ห้เพิ่นแต่บ่ฮู้วหน่อยลายจงได๋ยังบ่ฮู้ตัวนี้เนาะแล้วแต่เพิ่นขายได้พี่น้อยหน่อยหลายบ่จักเพิ่นมากระจมหลังคนเองบ่เจ้าเฮ็ดจังได๋บดนี้ผู้สาวกระโจมพลังเต้บ่บ่ฮู้บ่ได้นวดให้บ่ได้บีบให้ผบุสาวบ่คือบ่อยเราผัก่อนด้วยเน่ยพ่กใหญ่เราเมื่อยเราบ่อยู่คือบ่ว่าพ่อใหญ่บ่ไปก็ย่าวย่านเมื่อย แล้วมากเลจมเจ็บรางปวดแอรว่านั้นเอาบ้านจะไปว่าร์ิเดอร์บันเดอร์ถักก่อนจักมือสองมือวันนี้คนเแถวประเทศเรียกนักบันเดอร์ขุดไม่ง่ายคอนเนาะเดี๋ยวจะนอยสีบัวสบายเป็นหันเป็นหนี่งกี่มาด้วยสัญญาอีกลำบากอีกแ,กแห่งบุญมีผูวันลักภูใหญ่แห่งสิบบุมีผูเบิ่งเจ้าแล้วบัน,นี้อร์เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่น้ำภูใหญ่คนเดียวอาศัยพวกภูใหญ่เป็นลักเนาะผู้คำเป็นระยะยายานโครงการนะลงแป๋วได้วยเีืรอแล้วตอนนี้ บอไดลงกินแต่ยาตัวก้านั้นตกเรอยตกเรอยเลยบอมนยาบอบอถือบ่ดีว่าไหนไหนมันโดนปวดจนปวดหัวเนาะเพราะว่าช่วงมันขึ้นมาตอนทำมิดนั่นคือว่าไขไในแล้วบอคอเป็นมาบัานี้บ้าปวดหัวบ่แมนกินยาบ่ถึงเวลาบ่หล่บบ่ไม่ลืมบอบ่ได้ลืมบ่ไดลืมไอ้เนี้ยสามัญปวดหัวเป็นอาทิตย์ขาดโรงเทียนเป็นอาทิตย์เลยเทียนประธานมูได้แบบนี้นะ เดี๋ยจะได้สิอ่านได้เขียนออกกันเนี่ยข้าวบุกประเภทตั้งใจเฮียนเด้อหล่าเด้อตั้งใจเฮียนเด้ออย่างหน่อยกะพอได้อ่านได้เขียนออกเนาะทุกคำขาดเฮียนเรื่อยเลยสิพอทัานมูบ๊สบายกะพักพรเนาะเลยขบานมีแต่หาโรดินบัดนั่นเศร้าได้นี่ ถ้าอายกับบ้าม,มาแต่เฮงแต่เป็นห่วงกินหอตน,น,นอกน้งกิ้งหยกเป็นอะไรน๋อว,ะว,ะวะ่าว่าทีโทรมาดิ่นจะลืมเบอร์จะเท่าคนหาเบอร์อยังเห็นโทรมาเหมือวนวเสาร์วันเดือนมิวว่าโทรถามต่างอาจารย์เป็นว่าบ่ได้มาห้องเรียนเป็นทิศแล้วว่าสันบ่สบายว่าสันก็เลยมาหามาเจียวว่าเป็นนักสับใดนะบ้านี่น้องเป็นเนาะแน่ก็อีกหน่อยนึง ช่วงลายนี threaten ่สิเป็นแบบช่วงได้ละช่วงช่วงลายนี่น้องเจ็บัวดนะเจ็บกอนตอนคืนบอช่วงลายเป็นตอนคืนคนหน่อยกินยาอะไรกะเเช้าหน่อยนึงเช้าหน่อยนึงแต่เป็นอีกก็อันว่าเตมกอนนะเต็มก่อนนี่น้องกินกินเนี่ยเช้าบ่ เศร้าเลยกับพ่ออันจะประมาณชั่วโมงหนึ่งสองสิบโมงเป็นอีกตอนเที่ค่ะโอ้กินยาตอนเศร้าตอนเที่ยงเป็นอีกจะบปวดแล้ววันนี้มากินมากินตอนเที่ยงเลยเศร้าอีกบ่เอกวันนี้ยาเจ็บเลยตอนนี้ดีขึ้นได้หน่อยนึงเป็นมาเป็นไนะม่ได้เนาะแม่เป็นมาเป็นช่วงเป็นช่วงพี่น้องเลยอาการนั่นเองค่ะบบหูคือกันเนาะหรือว่าสิเกียวแก่กับมันเสื้อเอชเสื้อไวรัสที่ติดอ่ นึ่งต so, so, ัวนนองกันบ้างีกว่านี่แหละไปเล่นตากแดดกันมีเพราะว่าคันว่าเศร้าคันว่ากินยาแล้วมันสีบ่อโตงาวเป็นอาทิตย์นะถูกคำวันนี้เป็นอาทิตย์ที่ตายเลยยังหาไปสีแค่ไนมัอนี้แค่หาเบิร์ดเปล่าผักพอไร้ลายด้วยหล่ะเด้อไม่ต้องไปตากแดดไม่ต้องไปดินน้ำโมทุกมือเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันก็แดดแกเนี่ยจะหนีอ่านมายังโบหินหาทู่หาน้ำ ขีห่วงคือกันได้นี่ฮะเด็กไก่ไอ้ยังมาหาบัาง,างเนตเดอกไก่มันไก่ไก่ไอ้จากบ้านไอามานี่ว่าไอาพาน,อน้องน้ำขิ้งไปอยู่ไก่บ่ใช่ไก่บ่บ้านไอหอดเอโนยังบ่อดหอดนะฮะไก่อยูบอดด่บ่ะจะไปนะเคยไปบ่เค,ปบเคยไปแต่เซโนบ่ขั่นเซโนหัน่นไดอีกสิบสิบลักกูไดจากหอดบ้านไอถือว่าไก่ได้น้องน้ำทิงเคยไปแต่เซโนบ่ <c oughs> ไปกรับปุตุไปสวรรดีโอ้ให้พาไปปุตุไปไปเอายาเอาปุตุพาไปเอายาไปฮันมุกไปฮันมุกปุณหเนาะคอยพาไปมื่อไหร่เนาะไปมาไทยเลยเป็นจะได้นอน้องถิงนคืนบ่อคืนบ่ออนได้ใบหมวกทหารเป็นจะได้คืออยู่บ้านเาืนบ่อบ่นบ่อฟังยูบ่คือบ่คืนบ่อยูดูพ่นก็ดูพี่อยูใช้มวนกว่าอยากไปอีกอยู่บ่ออยากไปอีกอยู่ น้องกินจะไปดินจะไปเที่ยวอีกอยู่เนาะนึกว่าคือว่ามือนั่นคือว่าเมื่อยว่าบุอยากไปแล้วคัอวสิบว่ตอนมาตอนนายมาชมคือว่าบุอยากไปแล้วเมื่อยว่าบ้านนี้ยังอยากไปอีกอยู่บุญยากเมื่อยดินนหมดเมื่อยเนาะไก่เนาไปนั่งรถจนเมื่อยน้องเอ้เนื้อลุงเฮียนเนาะ มีโอกาสจะไปอีกบ่อนี่นห่ยจะพาน้องเพไปเที่ยวบ่อฉันมีโอกาสกจะพาน้องเพคนไปเที่ยวเนาะพี่น้องเอ้ยน้องกินเป็นอยากจะไปอยู่จะไปไปดูปลาตาจะไปเบิ่งได้หลายบ่อนั่นแหละมุกหมุนอยู่ตะบ้างเก้าเลยกะโชคดีก็นัดเนาะเป็นหันเปหนีแน่ในปัจจุบันนี่ก็ดีแถมบ่อสบายตื้อมีพี่น้องเอ้ยเนาะลูกกับพ่ากับพ่อยี่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่บ่มีอาศัยอยู่น้ำพ่อใหญ่พ่อใหญ่กับอายุเที่สิบสองปีจะกี่อยู่ไปฮอดมือใดเนาะ ยังประสานหูตัวนี้ก็ดีเป็นกำลังใจให้ทั้งน้องตัวในเด้อพี่น้องเลยเนาะพี่น้องฮาร์ดทุกคนนั่นแหละเป็นกำลังใจให้ทั้งน้องเล่ากิงแพนแน่์ประสนานดอกพี่น้องเลยวันนี้ก็ได้มาหาทั้งน้องกิงเพป็นจ้าผู้พิทักษ์ทำเดตเรื่องราข่าวข่าวให้พี่น้องให้สี่ห้องคู้เด็กเป็นระยะระยะเนาะุต<ด>ัวพิทักษ์ที่าจะกินข้าวกันยัง,ง,ง,ยยงน้องนตัวสี่ห้องยังโมยากกินข้าวได้เตะเตะกอดได้เนใี่ยอีกสัตว์ตัวนั้น กินเข่าอะไรกันกินยาเนาะกินแล้วบ่ิยาบางทีอ่ะเนี่หรือว่ากินในตอนแรงยังบม่ได้กินหรือว่ากินในตอนเศร้าตอนแรงบ่ยานะอันยาที่ไข่เนี่ยจะกินน้ำบริเมี้ยังบม่ได้กินกินตอนเศร้าตอนแรงตอนเที่ยงบม่ได้กินเนาะตอนเที่ยงบม่ได้กินพี่น้องสิกินได้เัพบ่ขนมนี่บ่คขึเจ็บคอบ่ขนมบ่เจ็บแหเจ็บนฉันเศร้าตื่นมัวชักอันนี้เนาะ กิน,นดได้เน,ะนาะอ๋อเราคนเราคนกิน,นดได้อยู่พี่น้องเป็นจังไรเนาะ,ะสิหยย่หรือเปล่าถูกคำยันเพิ่นนานเศร้าไข่เนี่ยเ้ยเศร้าเข่าหนำกับยังบ่ได้กินเป็นจังไรอยู่บบบน,นี้ฮะอยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ยพอใหญ่ก็ไปกวนมันอยู่คนเดียวกับจกักจีเฮ็ดกินอย่างเนี้น้นนนอยๆโตชั้นนี้ทอดไข่ปีทอดไ,ไข่ทอดไข่มีมีมีโบยไข่นะ่บยากไข่ กินแต่ขนมพี่น้องเลยคันวาขนมนี่มักขนาดเนาะขนมไข่ยังมักไหมไข่กับอะไรถึงว่าถึงว่าจะเป็นไข่เจียวกับบุกพิษเุณบนี่เนี่ยมักพี่น้องเลยถึงว่าพิษกะบวาบุกพิษเนาะกินแบบเอาไห่นอกเพิ่นก่อนสะพี่น้องเลยเนี่ยวาบุกพิษใช่ซื้อมาตอดเวลาไม่รู้สามทงไปเลยสามทงพอได้ ให้อเอ็นโค้ชเอาเจ็บพี่น้องเลยเพราะว่ามันถือของวานหลายท <Okay. S 1> ีกันแม่แบนกันคราบหลายแห่งนันเช้าฮะให้น้องน้ำกิ่งเลยพี่น้องเลยเอาบ่าละโอ้หนุ่มมาต้อนน้องน้ำกิ่งเพื่อนมานแต่ละเทียบกันติดใหม่ติดมือมาอยู่บบขาดเ <c oughs> ออทางบางไฟได้มาที่ใดกันที่ใดกันมาต้อนเพฝันเนาะียนแใจมาจ่อเบิงน้องกิ่งเพื<ๆ>่อนเพื่อได้เอ็นเยี่ยมยามถามข่าวเนี่ยเป็นนัยยะให้พ่อแม่พี่น้องไอซี่ห้าหูต้องกัน โบแมนว่ามาถ่ายก็แล้วสีปลาสีติ่มโบแมนเด้อพี่น้องเนาะขางเขาก็ติดตามตลอดติดตามตลอดพี่น้องเลยถ้าว่ามีโอกาสได้มากอะแวะเยี่ยมยามถามข่าวเนาะถูกคำมีไหอนี่กะตั้งใจมาตะบ,บ้านเลยได้ยินข่าวว่าน้องบอสบายแต่มาเห็นแล้วกะน,น้องเพิ่นกะแมนอยู่ช่วนก่อนเนาะตอนนี้เพิ่นกะอาการดีขึ้นเลยจ้ะบ่ได้นักหนาสหัสปายในพี่น้องเลยบอ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องเขา้าเอฟซีเข้าไหนผู้ติดตามทางน้องน้ำพิงเพิ่นกะบ่ให้ไป็่วงปายในเนาะการพอดีกันแล้ว

ตูชิดครับชากึมมาตอนนั้นที่ว่าคุดคุมของน้ำให้ทั้งน้องน้ำกิ่งเป็นนะแม่มาเบิ่งพี่น้องเลยว่าเพิ่นคุดฮอดขั้นตอนใดมันจะเป็นตาเหตุของน้ำเดือบ่แม่นบ่อถ,ถูกคำโอ้พวอตูเอเเ้เราคุดแน้นี่เลยเนาะเราเราคุดนนี่มันจะเป็นตาเห็ดือบอถ,ถูกคำนี่เหรอนันก็ได้คือกันเนาะอ่าได้คือกันเราคุดนี่แบบเอาลงเลยได้โอ้แต่ว่าบ้านท่าวอวชิคุดเป็นเนียมเลยโดยโดยทางท่านท่าอชิคุดแบบต่อๆกันเลยเนาะอันนี้แบบเพิ่นยัง ขันอยู่พี่น้องเว้ยฮะเดี๋ยวไม่ไดก็ได้คือกันได้คือกันเนาะตัวนี้ก็ับแต่ว่าคือว่าทั้งกลนนี่คือห้อมได้ถูกคำสิจะทอน้อยสำหรมาใส่นี่มาลงนี่ฮะเน่ในก็แปลฟไม่ดีใจน้ำเด้อทางน้องน้ำคิงเลยครับพ่อใหญ่เพิ่นอันนั้นคือน้ำก๊อกน้ำก๊อกทางให้เมื่อนั้นว่าถูกาำให้มาทางให้ละ โอ้ทางตู้สิทธ์ปั่นชุกพี่น้องเลยเนาะกาทางผภุรักผู้ใหญ่เพื่อนเนาะโดยจะขอขอบบนของคุณนำภุรักผู้ใหญ่เพื่อนเด้อที่เย็นมือขม้าซอยเดือทางน้องน้ำคิงในกาครอบครัวเพื่อนเนาะอย่างไรทางเฮากะบ่มีอย่างมีแต่อยากให้ทางผภุรักผู้ใหญ่เพื่อนจงอยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข่จะมีพี่น้องเลยจงมีแต่สุขภาะเพาะแข็งๆเนาะตลอดปีตลอดไปกล้าวันนี้อีก จักมือตู้คำพื่นสีมาดำเนินการนี่หรือวนัออนใดๆประมาณสองสามมื้อนี่แหละสองดดสามมือผืไไ่นยังติดธุระปลาปังอยู่แต่ว่าท่งนี้เห็นได้คุดกลุ่มห้างหน้าถือว่าสาําเร็จไปแล้วเนาะยังแต่ถา้ารอแต่ดําเนินการต่อพี่น้องเลยลถือว่าท่งน้องเพิ่นมาเถี่ยวนี่กะได้น้ำตกใหม่แล้วก็ชิได้ของดำใหม่ของดำใหม่แบบคือดินดินนี่เป็นของน้องเพิ่นเล่บบันี้หารดีวันใดๆนี่ มาถามทาง,งกากันก่อนดินนี่บ้านนี่เป็นของน้องน้ำคิงแบบโดยตรงบอกโดยโอ้แต่เมื่อก่อนนี่เป็นดินร่วมบอกดินปะเท่าบ้าน <evet. S 1> นี่ถือว่าปะเท่าให้น้องแล้ว <evet. S 1> พี่น้องเลยเนาะน้องน้ำคิงเพื่อนกันมีดินเป็นของตัวเองแล้วบ้านนี้พี่น้องเลยยังแกถทะลอผูกเพื่อช่ย <evet. S 1> ดินเพอนนีกวงางจำได้นี่ <evet. S 1> อืม อย่าลงไปคุ้งไปคุ้งต uh, ้นคุ้งรักกันหัวผุดตัวนั้นเนาะแต่เมื่อก่อนนี่เป็นดินของพ่อใหญ่เพิ่นเองบ่นี่ฮะเอาพ่อใหญ่เพิ่นคือว่ากับแม่ผู้เสียนั่นบ่แม่นว่าดินกับเตยกับน้องเนาะแต่ว่าคานว่ามือใดก็ทั้งพ่อใหญ่เพิ่นนี่เสียหายน้องน้ำขิงอยู่นะนี่แม่นบ่แอกบ้านนี่เห็นใด้โดยโดยพี่น้องเลยเนาะ ถือว่านอนขิงเพื่อนมีดินไม่ทีดดินนะเป็นครองเจ้าของแล้วเนาะทางบ่างาไปอะไรมาถามป้าเพื่อนเป็นที่เหยาะหอยพี่น้องเลยโดยโดยขอบใจด้วยป้าเด้อ,ดอ,อโดยโดยพี่น้องเลยเนาะดีอกดีใจน้าทางนอนขิงเพื่อนกับครอบครัวของน้องน้ำขิงแล้วทำไมพี่น้องเลยที่มีพระผู้ใหญ่ใจบุญใจกุศลเนาะมีตาตรงสารที่ยืนมือขมาเฉลยเหลือทางนองเพื่อนเนาะ อยากขอขอบคุณขอบคุณในลายเด้อผู้ใหญ่ใจดีทุกคู่ทุกคนทุกภาคส่วนเลยเนาะที่ยืนมือขม้าซอยเหลือท่งน้องน้ำเคียงเพิ่นอยากขอขอบขอบใจในลายจงหายเพิ่นจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงขิดเงินหายได้เงินขิดทองก็หายได้ทองพี่น้องเลยตลอดปีตลอดไปเนาะสำหรับคลิปนี้กับเบ้ากับไพ่กับพ่อประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะจะได้ขอตัวอำลาพ้าจากพี่จันนองเราบกับเมื่อเพื่อนเมือซานสกอนพี่น้องเลยเนาะเดวกลเข้ามาสบายดีสวัสดีพี่น้องเอ้ย